ฉันพูดแล้วเธอไม่เหมือนเดิม ก็ไม่พูดจริง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่การรีวิวรถนะคะจากทางศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ค่ะ และสำหรับใครที่อาจจะเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะโตออโต้คาร์ของเราเนี่ยเป็นศูนย์รถยนต์มือสองคัสภาพเกรด A อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกค่ะ และอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสมาคมชาวปักษ์ใต้ อยู่ติดกับเนติบัณฑิตค่ะ สามารถที่จะรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทางเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์และรับชมรีวิวเพิ่มเติมได้ ผ่านทางช่อง YouTube ของเรากับโตออโต้คาร์ Channel ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเกดจะพาทุกคนเนี่ยมาชมกับรถ PPV จากแบรนด์ Isuzu ค่ะ เป็นรุ่นที่มีการต่อยอดจาก Isuzu Mu 7 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว mu-X 3.0 DDI NAVI นะคะ เป็นตัวขับ 4 4 Wheel Drive นะคะ และที่สำคัญเป็นตัวหน้า Blue Power ด้วย มาพร้อมกับสีเทาคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพานะคะมาชมกับเจ้าคันนี้กันว่ามีดีอะไรบ้างโฉมด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวกระจังด้านหน้าจะเป็นตัวโครเมียมนะคะ ไฟหน้าได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับไฟ Daylight LED และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ปกติถ้าเป็นราคาป้ายแดงคันนี้จะอยู่ที่ 1,374,000 บาท วันนี้ใครสนใจรับรองว่าราคาถูกๆอย่างแน่นอนค่ะ มาดูกับตัวล้อนะคะ ล้อที่ได้เนี่ยเป็นล้อแม็กจากทาง Isuzu นะคะ ขนาด 18 นิ้วค่ะ สภาพยางยังสามารถขับขี่ได้อยู่นะ สัก 10,000 ถึง 20,000 โลนะคะ กระจกมองข้างเป็นตัวโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่จับประตูก็เป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกัน แน่นอนหลายคนน่าจะทราบกันดีกับ Isuzu mu-X ก็จะเป็นรถอเนกประสงค์หรือบางคนจะเรียกว่ารถครอบครัวก็ได้ ก็จะได้ความกว้างขวางภายในตัวรถ และที่สำคัญอย่างขึ้นลงสะดวกสบายมาพร้อมกับบันไดด้านข้างแบบนี้เลยค่ะ ขยับมาดูด้านท้ายรถนะคะ ก็จะมีกับไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ กระจกเป็นระบบไร้ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนนะคะ และยังมาพร้อมกับกล้องมองหลัง และเราดูพื้นที่ด้านหลังกันค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างในระดับหนึ่ง แต่กรณีที่ว่าไม่มีผู้โดยสารค่ะ แถวที่3เนี่ยคุณสามารถพับเบาะแยกได้อัตราส่วน 50-50 แบบนี้เลย และแถวที่ 2 ก็สามารถพับเบาะแยกได้ในอัตราส่วน 60-40 ค่ะ อันนี้เอาไว้แบบขึ้นลงไปแถวที่ 3 นะคะ หรือจะพับเป็น step แบบนี้ก็ได้นะคะ เอาไว้วางของต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และไม่ต้องกังวลนะคะ สังเกตดูดีๆว่าด้านหลังตัวเบาะทั้งแถวที่ 2 แถวที่ 3 เขามีการติดพรมเพื่อรองรับในเรื่องของการวางของและเป็นการ save ตัวเบาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากนี้มีไฟโซนด้านหลังให้พร้อมแบบนี้ มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ให้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของได้นะคะ เล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มแบบนี้เลยค่ะ และนี่ก็คือนะคะรอบๆตัวรถ เดี๋ยวเราไปชมด้านในตัวรถกันต่อไปค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็น two-tone เนาะโทนด้านบนนี่จะเป็นโทนสีดำนะคะ ตรงคอนโซลด้านหน้าแล้วก็ประตูด้านข้างส่วนบนนะคะ คอนโซลด้านหน้าสภาพสวยค่ะ ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนหนักนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งเป็นลายไม้สีน้ำตาลค่ะ เพดานดูใหม่และดูสะอาดนะคะ แล้วก็โทนด้านล่างเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบโทนสีเบจนะคะ ให้ความรู้สึกที่ดูโปร่งตานะคะ สภาพตัวเบาะสวยงามค่ะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดแล้วก็ฝั่งทางด้านคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้ด้วย พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นตัว multifunction ปรับ volume ต่างๆ ได้มีตัว cruise control ค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ ตัวนี้ใครเชื่อมต่อ iPod ไว้ กลับเข้าหน้า home นะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอ touchscreen มีตัวแผนที่ให้ด้วยนะคะ เพราะชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่า 3.0 DDI NAVI โอเคนะคะ ตัวนี้มีแผนที่ ด้านล่างแอร์เป็นระบบดิจิตอลค่ะ ปรับอุณหภูมิความแรงทิศทางต่างๆ ได้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นช่องเสียบไฟต่างๆ เกียร์ออโต้ค่ะ ตัวขับ 4 ก็จะมีโหมด ปรับโหมดการขับขี่ได้ไม่ว่าจะเป็นขับ 2 ขับ 4 ตามพื้นที่การเดินทางนะคะ ตรงกลางก็จะมีช่องใส่ของอเนกประสงค์ที่วางแก้ว ตัวนี้ช่องใส่ของเขาเยอะนะ มีด้านหน้าตรงนี้ ตึ้งๆ ตรงนี้ก็มีนะจ๊ะ ตึ้ง ด้านล่างก็มีที่วางแก้วอะไรด้วยนะคะ นี่คือโซนด้านหน้า เดี๋ยวเก๋พาทุกคนเนี่ยไปดูโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อไปค่ะ และนี่คือโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังหรือว่าที่นั่งแถวที่2นะคะเบาะสวยงามนะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดถือได้ว่าผ่านการใช้งานน้อยนะคะ ทุกคนขาแล้วก็ตรงกลางเนี่ยกรณีที่ว่าไม่มีคนนั่ง ดึงออกมาเป็นที่วางแขนแล้วก็เป็นที่วางแก้วได้แบบนี้เลยค่ะด้านหลังเบาะข้างคนขับเนี่ยเขามีเป็นตะขอเห็นไหม แขวนของได้4กิโลกรัมนะคะ ด้านบนก็จะมีแอร์แยกซ้ายขวาของแถวที่2แถวที่3ปรับระดับความแรงได้ปิ้วปิ้วปิ้วแบบนี้มีไฟแยกซ้ายขวา แล้วก็มีจอมอนิเตอร์ให้ด้วยเป็นจอกลาง เอาไว้แบบว่าดูหนังฟังเพลงต่างๆ เพิ่มสีสันระหว่างการเดินทางนะคะ ขยับลงมาด้านล่างก็จะมีช่องเสียบไฟ 150 วัตต์ มีช่องเสียบ USB ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ Airbag คู่หน้านะคะ แล้วก็ได้ลำโพง 6 ตำแหน่ง แล้วก็จะมีตัว Light Surround Sound ด้านบนอีก 2 ตำแหน่งค่ะ และนี่ก็คือสภาพภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ มาดูกับด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ ฝากระโปรงค่ะเดิมๆนะ แผ่นซับความร้อนก็จะมีร่องรอยของการผ่านการใช้งาน แต่ว่าสภาพยังสมบูรณ์ค่ะ สติกเกอร์เกี่ยวกับการบำรุงรักษานะคะ ก็ยังคงอยู่สภาพเดิมเลย และบอดี้หลักของเขาไม่ว่าจะเป็นคานกลางซ้ายขวาเดิมๆค่ะ จากโรงงานนะคะ เครื่องยนต์ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะ ตัวนี้เครื่องไม่เคยโดนเปลี่ยนนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ซีซีค่ะ มาพร้อมกับขุมพลัง 177 แรงม้า แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 380 นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ มาดูราคากันบ้างนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ค่ะที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 869,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้และถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% เลือกการผ่อนค่ะได้ยาวนานถึง 84 เดือนใครสนใจสามารถติดต่อมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 ค่ะหรือจะเป็นช่องทางอื่นๆนะคะทั้ง Facebook ทั้ง Line TikTok Instagram เว็บไซต์ YouTube ก็ติดต่อมาได้ตามช่องทางที่คุณสะดวกเลยนะคะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากแล้วลูกค้าให้ความสนใจเยอะมากกับรถปี 18 คันนี้นะคะเป็นตัวขับ4ด้วยขึ้นเหนือลงใต้จะขึ้นเขาอะไรต่างๆก็ได้แบบสบายๆค่ะนะคะแล้วก็เป็นรถสวยคันสภาพเกรด A ด้วยนะคะภายในภายนอกไม่โทรมนะคะสภาพคือพร้อมใช้งานกับราคา 869,000 บาทต้องซื้อแล้วค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะหมดหน้าที่แล้วเจอกับเกดได้ใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ